นี่คือสามสิ่งที่ต้องรู้ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้ปุ๋ยเคมีผสมกับปุ๋ยอินทรีย์แล้วเกิดประโยชน์สูงสุด ดอกผลเยอะต้นไม่โทรมดินไม่เสียแถมประหยัดต้นทุนอีกด้วย หลังจากที่ผ่านยุคปุ๋ยแพงราคาขึ้นสูงหลักพันแต่ว่าลงมาแค่หลักสิบหลายๆคนก็ต้อง save กระเป๋าไว้อย่างดีเลยทีเดียว ไม้เด็ดไหนที่คิดว่าดีก็ต้องหันเอามาใช้แล้วล่ะค่ะ ถ้าจะใช้สามหลักที่ต้องรู้มีอยู่ว่าหนึ่งเลยจะต้องรักษาหน้าดินให้ดีนะคะ หน้าดินดีเนี่ย save ทุกช่องทางค่ะ ถ้าใช้แต่แม่ปุ๋ยใช้ปุ๋ยเคมีล้วนๆสภาพทางธรรมชาติของเขาเนี่ยจะไปทำให้ดินเปลี่ยนอยู่แล้ว ปุ๋ยเคมีหลายตัวมีความเป็นกรดพอไปอยู่ในดินดินก็เป็นกรดด้วยดินแน่นดินแข็งสาเหตุที่ว่ามาจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่แค่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวค่ะ ถ้าสังเกตจริงๆเนี่ยปีทั้งปีเรากำจัดหญ้าทำให้ดินเปลือย เวลาน้ำไหลก็จะชะเอาหน้าดินออกจนหมดเหลือแต่ดินแห้งๆแข็งๆเห็นแต่ดินซีดๆที่เป็นดินข้างล่าง จริงๆแล้วดินที่มันเสียเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้รักษาหน้าดินเราไม่ได้รักษาหน้าดินเก่าเอาไว้ตั้งแต่ต้น เมื่อหน้าดินเก่าเขาหายไปการที่จะใส่ปุ๋ยบำรุงเอาใหม่เนี่ยมันยากมากเลยนะคะ ใส่ปุ๋ยเคมีเพิ่มเข้าไปมันก็ไม่ได้ผลแล้ว จะเอาอินทรีย์วัตถุหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเพิ่มเข้าไปใหม่ มันต้องใช้ปริมาณที่มหาศาลมากเลยนะคะ กว่าหน้าดินเขาจะเกิดขึ้นมาใหม่ได้ สู้รักษาเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆจะดีมากเลยค่ะ มีแค่หน้าดินหนาๆจะช่วย save แล้วก็ประหยัดในทุกช่องทางเพราะหน้าดินหนาๆนั่นแหละค่ะ ปริมาณปุ๋ยก็เท่ากับหนึ่งปุ๋ยกระสอบกองอยู่ใต้โคนเลยนะคะ ถ้าหน้าดินสวยๆดีไม่ดีหนึ่งปีใส่แค่ครั้งสองครั้งต้นไม้ก็อยู่แบบสบายหรือ การรักษาหน้าดินดีๆจึงไม่แพ้กันกับการใส่ปุ๋ยนั่นเองค่ะ วิธีการรักษาหน้าดินเช่นการปลูกหญ้าแฝกรอบๆทรงพุ่ม ตรงไหนที่หน้าดินหายบ่อยตรงนั้นแหละค่ะปลูกหญ้าแฝกไปเลย ฤดูร้อนก็ตัดใบคลุมโคนเอาไว้ ฤดูฝนก็ปล่อยให้รกหรือว่าตัดใบให้สูงๆหน่อย เพื่อป้องกันน้ำไหลบ่าบริเวณนั้นนะคะ อีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือการปลูกหญ้าที่ต้นไม่สูง ปลูกบริเวณใต้โคนทดแทนการตัดหญ้าใต้โคนได้นะคะ ถ้ากำจัดหญ้าด้วยสารเคมีก็เว้นจังหวะในช่วงที่ฝนตกไม่ให้หญ้าใต้โคนเนี่ยตายในช่วงที่น้ำหลากสองถ้าเกิดว่าเน้นผลผลิตเป็นสายเร่งด่วนไม่ใช่สายตามธรรมชาติ เรื่องนี้ก็ต้องทำใจหน่อยนะคะ ถึงแม้ว่าจะใช้อินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยน้ำหมักเอามาผสมกันกับปุ๋ยเคมี ยังไงก็ต้องรออีกสักพักกว่าเขาจะเข้าร่องเข้ารอยให้ ถึงแม้ว่าเราจะใช้ปุ๋ยหมักครึ่งหนึ่งปุ๋ยเคมีครึ่งหนึ่งใส่ไปแค่ไม่กี่วันจะเกิดการเห็นผลทันตานะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือปุ๋ยเคมีส่วนหนึ่งเนี่ยจะถูกรากนำไปใช้ แต่อีกส่วนหนึ่งก็จะถูกปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเก็บเอาไว้เช่นกัน ต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนกว่าธาตุอาหารที่อยู่ในปุ๋ยอินทรีย์ที่ถูกเก็บเอาไว้นั้นจะถูกเอาออกมาใช้ กว่ารากพืชและปุ๋ยเขาจะจ้าเอ๋กันเนี่ยจะต้องมีจุลินทรีย์เป็นตัวกลางค่ะ จุลินทรีย์จะเป็นตัวกลางในการปลดปล่อยปุ๋ย ปุ๋ยตัวไหนใช้งานไม่ได้ตกตะกอนไปเสียก่อน อินทรีย์วัตถุจะเป็นตัวดูดซับเอาไว้ ในระยะเวลาพักหนึ่งจุลินทรีย์จะเป็นตัวที่เข้าไปย่อย ย่อยทั้งอินทรีย์วัตถุย่อยทั้งปุ๋ยเคมีที่ตกตะกอน จังหวะนั้นแหละค่ะ ปุ๋ยเคมีจึงถูกเอามาใช้ ไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารเก่าที่เราเคยใส่ลงไป จุลินทรีย์ที่อยู่ในดิน อินทรีย์วัตถุต่างๆที่เราใส่ลงไปทุกอย่างที่พูดมา มันหายไปได้นะคะจำเป็นจะต้องเติมเข้าไปใหม่กำหนดระยะเวลาเอาเองได้เลยค่ะ สองสาม เดือนครั้งหรือว่าเดือนละครั้งจำเป็นจะต้องใส่เติมเข้าไปในระบบเพราะว่าเราปลูกผลไม้แล้วก็ผักเพื่อที่จะดึงผลผลิตออกมันจะไม่เหมือนเราปลูกป่านะคะอยู่ในป่าต้นไม้เขาสวยงามสมบูรณ์เพราะว่าเราไม่ได้ไปดึงอะไรออกมาจากป่าข้อที่สามนะคะถ้าเกิดว่าอยาก save ต้นทุนจริงๆจะต้องอดทนแล้วก็พึ่งพาตัวเองนะคะเวลาเราดูสื่อเสพข่าวหลายๆช่องทางแต่สุดท้ายเราก็ต้องเอามาทำในแบบของตัวเองการเอาอินทรีย์มาผสมผสานใช้ซื้อทุกอย่างซื้ออินทรีย์วัตถุในราคาแพงต้องจ้างแรงงานเข้ามาผสมปุ๋ยนับค่าใช้จ่ายไปมามูลค่าที่ทำปุ๋ยเองดีไม่ดีเท่าๆกันกับซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้นั่นแหละค่ะถ้าซื้อถ้าจ้างทุกอย่างแบบนี้การ save ต้นทุนมันไม่มีอยู่จริงนะคะหนึ่งวิธีในหลายๆวิธีที่จะช่วย save ต้นทุนเช่นตัดหญ้าเสร็จก็เอาหญ้าไปคลุมใต้โคนต้นไม้เปื่อยย่อยสลายเป็นปุ๋ยแทนที่จะเอากองไว้ตรงนั้นเฉยๆแล้วก็ปล่อยให้น้ำพัดหนีไปเศษขยะอินทรีย์ที่อยู่ในตลาดพ่อค้าแม่ค้าเขาไม่ใช้แล้วก็ไม่มีที่ทิ้งด้วยมีคนใจดีหัวใสก็อาสานำขยะไปทิ้งในสวนของตัวเองกำจัดขยะพร้อมกับได้ปุ๋ยอินทรีย์ฟรีเข้ามาในสวนภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือนก็ได้อินทรีย์วัตถุเข้ามาในสวนหลายตันเลยละค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างในการ save ต้นทุนในการทำเกษตรใช้ความคิดแค่นิดหน่อยก็ช่วยประหยัดต้นทุนไปได้เยอะนะคะเพื่อนๆคนไหนมีวิธีการ save ต้นทุนในแบบฉบับของตัวเองเอามาแชร์บอกเพื่อนๆใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ขอให้มีความสุขความสำเร็จกับชีวิตในทุกๆด้านค่ะ